เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ครับก็วันนี้เป็น วันเขาเรียกว่าคือผมตอนนี้ผมก็เรียนจบเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้ก็ เป็นวันที่เหมือนแบบทุกคนมาแสดงความยินดี เนื่องในวันที่ผมเรียนจบแล้วครับ ใช่ก็ มีน้ำตาบ้างครับจริงๆผมไม่กะว่าจะเศร้ากะว่าจะสนุกแต่แบบ มันโผล่มาพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่จริงๆก็ขอบคุณทุกๆคนแล้วขอบคุณจามากวันนี้เขาแบบ จัดเต็มเป็นพี่หมีตัวใหญ่ๆหมีขาวน่ารักมากครับน่ารักมาก
รู้มาก่อนไหมคะ
ไม่รู้ครับ
จริงเหรอ
ใช่เขาเปิดประตูมา รู้เลยว่าเป็นใครแต่ว่าไม่คิดว่าจะเล่นใหญ่ขนาดนี้ครับ
อ่าเตรียมมานานหรือยังคะพี่จา
ก็คิดไว้ครับว่าแบบจะเอายังไงให้มันดูแบบตลกดี <laughs> แบบให้แบบมาเซอร์ไพรส์เขาดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เออก็เตรียมมาสักพักครับจริงๆมันก็มีหลายตัวให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าหมีมันเป็น character เราที่สุดใช่ไหม
ครับ
เรียกได้ว่าตอนรับปริญญาเราเขาก็มาเป็นไดโนเสาร์ให้เราใช่ไหม
ชอบ ใช่ครับ
ครับ
เขาเราเลยต้องมาเป็นหมีให้เขา
ครับใช่ตัวใหญ่มาก
ครับ
อ่าแล้วนอกจากหมีเป็นหมีแล้วมีของขวัญพิเศษอะไรให้แบบเนื่องในวันรับปริญญาไหมคะ
ก็จริงๆก็มีเป็นตุ๊กตาหมีไอ้ยตุ๊กตาหมีบวกหมาแล้วกันเพราะว่ามันคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขียนการ์ดอะไรให้เขาครับก็มีบ้าง
การได้รับเป็นไงคะ
ครับเพราะวันนี้ก็จริงๆรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกเซอร์ไพรส์แค่เขาใส่ชุดหมีตัวใหญ่ยักษ์ขนาดนั้นมาผมก็แบบรู้สึกแบบรู้สึกดีมากเลยครับเพราะว่าแบบข้างในจริงๆอะผมอะเคยอยู่ข้างในมาก่อนมันค่อนข้างจะร้อนใช่แล้วช่วงนี้ประเทศไทยก็ร้อนๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากที่เขามาเซอร์ไพรส์ในวันนี้ครับ
นอกจากพี่จาเราก็มีแฟนๆมาร่วมแสดงความยินดีกับเราด้วยเนาะ
ครับ ใช่ก็จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆแฟนแฟนๆด้อมจิ๋วทุกๆคนครับที่ ร่วมมาแสดงความยินดีในวันนี้กับบางคนที่มาไม่ได้เพราะว่าที่นั่งเขาเรียกว่ามีจำกัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแสดงความยินดีทางอินเทอร์เน็ตทาง โซเชียลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ขอบคุณมากที่ เรียกว่าส่งกำลังใจให้กันแล้วก็มาร่วมยินดีกันครับ
เราเนาะทั้งเรียนทั้งทำงานมาด้วยอย่างเงี้ยมีวิธีการแบบว่าหนักไหมในการแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยจนถึงวันที่จบ
อืม จริงๆก็ จริงๆมันก็ไม่มีกฎตายตัวครับแค่รู้สึกว่าอะไรที่ตอนนั้นมันสำคัญกว่ากันคือจริงๆอ่ะเรียนกับทำงานสำหรับผมมันสำคัญเท่ากัน ผมแต่ว่าเราเลือกไม่ได้แต่ตอนนั้นเราก็ต้องดูว่าอะไรที่เราชั่งน้ำหนักแล้วว่ามันสำคัญกว่ากันนิดนึงเราก็ไปให้เทให้ทางนั้นมากกว่าหน่อยนึงในช่วงเวลานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วสุดท้ายเราทำมาเรื่อยๆสุดท้ายอะอาจารย์เขาก็เอ็นดูเราอยู่แล้วเขาไม่อยากให้เราอยู่ ไม่อยากให้เราแบบซ้ำชั้นหรือว่าอยู่นานๆหรอกอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะเขาก็เลยแบบเอ้ย ก็เขาคงเห็นความพยายามเราแหละ เขาก็เลยเออผ่านผ่านเถอะให้ผ่านให้จบเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี้วางแผนอนาคตในเรื่องเรียนเรายังไงบ้างไหมคะหรือว่ามาลุยงานอย่างเดียวก่อน
ก็ถ้าตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผมก็ ยังไม่มีแผนเรียนต่อครับรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนผมได้เป็นเขาเรียกว่าอิสระแล้วกันได้เป็นอิสระมากขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยเนี่ยเรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้ที่เราโฟกัสเรื่องเรียนแล้วพอมีงานเข้ามาด้วยเรารู้สึกว่ามันเป็นสองอย่างแล้ว งานตอนนี้มันก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วเริ่มมีโอกาสดีๆเข้ามาเริ่มมีแบบผู้ใหญ่เข้ามาหรือว่ามีซีรีส์เรื่องใหม่ๆที่กำลังเข้ามาเรารู้สึกว่าถ้าตอนนี้เราเคลียร์เรื่องเรียนจบแล้วเราทำงานให้เต็มที่ดีกว่า100%ส่วนเรื่องเรียนเนี่ยอาจจะเป็นอนาคต ถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสเราอยากศึกษาอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยเราอาจจะเรียนต่อแต่ตอนนี้ขอเป็นเรื่องงาน เต็มที่ครับ
เป็นเรื่องงานเนาะอ่ะเป็นงานคู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นไงซีรีส์เปิดกล้องแล้ว
ครับก็พรุ่งนี้ก็คิว
ใช่พรุ่งนี้
ที่4 5 6แล้วก็เต็มที่ครับสนุกครับสนุกกับเรื่องนี้อยากฝากทุกคนติดตามดูจริงๆครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจมากแล้วก็เป็น character ที่แตกต่างจากเราสองคนมากครับก็อยากฝากทุกคนครับ
เรียกได้ว่าถ่ายทำกันอย่างหนักเลยมีแบบ
ครับ
เปิดกล้องไปแล้วมีแบบเจออุปสรรคอะไรไหม
ก็จริงๆยังครับเพราะว่ายังไม่เจออุปสรรคอะไรที่ยากเกินไปเพราะว่าเหมือนเราเวิร์กช็อปกันเยอะมากๆเพราะว่าเรื่องนี้เหมือน เขาให้คิวเวิร์กช็อปเราค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็เยอะมากๆอะไรเงี้ยครับมีแบบซ้อมหลายๆซีนซ้ำๆเพื่อที่แบบจะให้เรารู้สึกว่าเข้าไป ในฉากแล้วเข้าไปในกองแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ขัดอะไรเงี้ยซีนยากๆเราก็ซ้อมกันไปเยอะแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ก็ยังไม่มีครับ
แล้วจาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเรื่องนี้ก็พลิก character เหมือนกัน
ครับก็อย่างที่บอกว่าจากที่เวิร์กช็อปมาต้องขอบคุณพี่เดวิดเลยครับพอมันเข้ามาถ่ายทำจริงๆมันรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเยอะแล้วก็มันง่ายต่อการแสดงหลายๆอย่างด้วยครับก็จริงๆต้องขอบคุณพี่เดวิดทั้งส่วนใหญ่ครับผม
อ๋อผมมีอันนึงผมรู้แล้วอะไรคืออุปสรรคของผม ขับรถครับ
อ่ายังไง
คือผมอะขับมอไซค์สกูตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นแล้วผมเป็นคนขับรถเร็วอยู่แล้วแหละแต่ว่าเรื่องเนี้ยเราจะต้องมีขับรถใหญ่ขับรถสี่ล้อครับ
ขับรถยนต์
ขับรถยนต์ <laughs> เดี๋ยวคนกลัวจะคิดเป็น10
สี่ล้อ
ล้ออะไรเงี้ยรถใหญ่ ซึ่งผมก็หลังจากที่ผมได้รู้ว่าเราจะต้องขับรถด้วยในเรื่องนี้อะไรเงี้ยผมก็ไปเรียนขับรถเรียนกับพ่อเรียนกับเพื่อนเรียนกับพี่แก้มผู้จัดการพี่เล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่สำหรับผมอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็จะขับรถเยอะหน่อยครับ
เห็นมีใน story เขาขับรถด้วยจาอยากลองไปนั่งรถที่เขาขับหรือยัง
ได้นั่งแน่
ครับได้นั่ง
<laughs> ได้นั่งแน่
ในซีนแน่ๆครับขอลองนั่งในซีนก่อนดีกว่าครับ
แล้วชีวิตจริงนะปกติชีวิตจริงคุณจะขับรถให้เขานั่ง
ครับผม
จะลองให้เขาขับให้คุณนั่งบ้างไหม
<laughs> ผมซิ่งนะ
ก็ได้
ผมเป็นคนใจร้อน
ก็ได้ครับแต่อย่าไปรถผมแล้วกันครับ <laughs> เราเล่นครับเราก็เขาฝึกมาก็ได้แต่แบบเรามั่นใจในตัวเขาอยู่แล้วครับ
อ่ะนั้นถามหน่อยเดี๋ยว28นี้จะมีไป fan meet ที่โตเกียวไปถึงไหนแล้ว
ครับผม
ก็จริงๆ เหมือนกับว่ามันเราเพิ่งหยุดปีใหม่มาด้วยมันก็หลายๆอย่างมันเหมือนเพิ่งจะมาเซตเพิ่งมา reset ทุกๆอย่างอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าการพักผ่อนอะไรเงี้ยคือผมก็ยังสลวนสลวนลวนๆอยู่เพราะว่าเราหยุดมาประมาณเกือบ2 อาทิตย์ได้แล้วผมรู้สึกว่าผมติดใจอาการได้พักผ่อน ใช่แต่ว่าพอตอนเนี้ยมันได้เวลาทำงานแล้วเราก็เหมือนกับตอนเนี้ยเริ่มกลับมา เข้าที่ในเรื่องของการทำงานมากมากขึ้นคุยในเรื่องของงานมากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวต้องอาจจะต้องคุย process งาน กับพี่ผู้จัดการอีกทีว่าในงานจะมีอะไรบ้างครับ
เราจ้าล่ะ
ครับผมคล้ายๆเฟิร์สเลยครับก็ต้องรอเสร็จงานนะผู้จัดงานครับ
อืมแต่คุณรู้ใช่ไหมว่าแบบสเกลที่ญี่ปุ่นครั้งใหญ่มาก
ใช่ครับเพราะว่าเท่าที่เราได้ไปถ่ายแบบมี teaser เนาะมีถ่ายรูปมี photo อะไร photoshoot ใช่ไหม photoshoot ใช่ไหมใช่ก็ค่อนข้างเยอะแล้วเขาเรียกว่าในทุนเขาก็ค่อนข้างจะเต็มที่กับงานมากๆครับ
เอาโอเคแล้วเราจะได้เห็นโชว์พิเศษไหม
ผมคิดว่าได้เห็นเพราะว่ามีได้คุยไว้แล้วบ้างแต่ว่ายังไม่ได้ตีออกมาว่าเอาแบบไหนเป็นเอาแบบไหนกันแน่ครับผม
นอกจากญี่ปุ่นแล้วมีประเทศไหนอีกไหมคะ
ก็ จริงๆยังไม่ได้คุยต่อเรื่องนี้ยังไม่ได้ confirm ครับก็อาจจะต้องรอ confirm จากผู้ใหญ่ก่อนว่ามีประเทศไหนต่อไปบ้างครับ
ครับ
ภาษาญี่ปุ่นต้องมาแล้วป่ะ
มาแล้วไปแล้ว
<laughs> มาก่อนหน้านี้ตอนที่ไปอยู่ญี่ปุ่นอะมาอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวต้องรอไปอีกรอบอาจจะมาอีกเยอะครับ
อ่าโอเคอ่ะสุดท้ายทั้งคู่ฝากเลยค่ะ
ครับมางานเริ่ม
อ่ะครับอาการก็ขอฝากบัณฑิตจบใหม่คนนี้ก่อนละกันอันดับแรกก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมกลายเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างเต็มตัว100%แล้วนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็
มาเลย
ฝากซีรีส์ด้วยนะครับฝากซีรีส์พี่พระเอกกับเด็กหมาในกองครับผมก็เป็นซีรีส์ที่ character เปลี่ยนไปเยอะทั้งตัวผมแล้วตัวจาก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามผมคิดว่าน่าจะมีเขาเรียกว่า ที่กองเขาน่าจะมีแบบเหมือนเป็นอัปเดต feedback อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเยอะก็ฝากติดตามที่เพจเขาด้วยครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่ๆนะครับผมครับ